สวัสดีครับเด็กทอยครับนี่คือ ใหม่ครับเตียงไม้ของแอทตูน รุ่น BC-107 นำเข้าจากมาเลเซียครับผม เด็กใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง4 ขวบนะสามารถที่จะ ปรับระดับได้ด้านข้างสามารถที่จะ เลื่อนลงได้ ด้านข้างเลื่อนลงได้เพื่อที่จะ อุ้มน้องได้สบายๆหน่อย ส่วนตัวชั้นวางตรงนี้ สามารถที่จะปรับได้หลายระดับตามรูสกรูตรงนี้ปรับได้3ระดับนะครับ วิธีประกอบง่ายๆครับ สำหรับลูกค้าซื้อไปประกอบเอง อุปกรณ์ไม่มาก อุปกรณ์เขามีมาให้ครบเซตในกล่องครับ ง่ายๆตั้งเสาขึ้นทั้งสองข้าง ครับแล้วก็ใช้ ด้านข้างตัวนี้สังเกตง่ายๆว่าตัวรูต้องอยู่ข้างล่าง ตัวรูนี้ต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้สกรู เบอร์ A ตรงนี้ นะครับสกรูไซส์ A 4 ตัว 2 ฝั่ง นะครับ ขันเข้าไป แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เลื่อน ขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ สังเกตว่าให้ใช้ตัวที่คว้านรูตรงนี้ให้อยู่ด้านนอก แล้วก็รู ด้านนี้อยู่ข้างล่างนะครับอย่าสลับหัวกันรูด้านเตี้ยนี้อยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ไอตัว สลักตรงนี้ต้องเอาเข้าไปก่อนที่จะขันน็อตเข้าไปแน่นๆเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้ ให้ตัว สลักนี้อยู่ข้างบน เพื่อที่เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะได้ปรับเลื่อนง่ายๆนะครับตัวนี้จะอยู่ข้างบน ส่วนตัว สกรูเบอร์ สกรูตัว B นี้เป็นตัวที่จะรับไม้กระดานที่จะ ไปรับตัวน้อง นะครับใช้สกรูตัว C นี้เข้าไป ปรับระดับ ตัว C นี้คือตัวล็อกด้านใน ตัวล็อกไม้กระดานไว้เข้ากับตัวนี้ อันนี้เองง่ายๆครับลูกค้าไปประกอบที่บ้านเองได้
ล้อละ stopper
ล้อ มี stopper อยู่2ตัวสำหรับล็อกล้อนะครับ มีให้2ตัวกด stopper ลงล้อก็หยุดไม่หมุน นะครับตัวนี้จะมีอยู่2ตัว
เลยตื่นดอกฟัง
ตื่นจาก
เจ้าของ
หนึ่ง
หนึ่ง
หมดถอดแสง
ไป ไกลๆมึงนะ
ไม่เห็น น้องหนึ่ง